แม่คะ คือ ตองมีเรื่องอยากจะปรึกษาแม่นิดนึงอะค่ะ
ตองมีเรื่องอะไรจะคุยกับแม่ล่ะ คุยมาเลยนะ ไม่ต้องเกรงใจแม่หรอก
คืออย่างนี้ค่ะแม่ คือ แม่ให้เงินตองสัก900,000ได้ไหมอะคะ
ตอง ต้องจะเอาเงินเยอะขนาดนั้นไปใช้อะไรเหรอลูก แม่เองก็แก่แล้ว แม่จะเอาเงินเยอะขนาดนั้นมาจากไหน
อ้าว ทำไมแม่จะไม่มีเงินล่ะคะ ก็เมื่อปีที่แล้วที่พ่อพี่ปอนเกิดอุบัติเหตุอะก็ได้เงินชดเชยมาไม่ใช่เหรอคะ แล้วไหนแม่จะมีเงินค่าบำนาญอะไรตั้งเยอะแยะอะค่าใช้จ่ายอะไรแม่ก็ไม่ได้จ่ายอยู่แล้วไม่ใช่เหรอคะ แล้วทำไมถึงจะไม่มีเงินล่ะ
แม่ก็วางแผนไว้แล้วว่าเงินก้อนเนี้ยแม่จะเก็บไว้ให้หลานชายอีกไม่กี่ปีนี้ เพราะยังไงเงินนั้นน่ะมันก็เป็นเงินของพ่อปอนที่แลกมาด้วยชีวิตนะ จะมาใช้สุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้หรอก
ทำไมแม่พูดแบบนี้ล่ะคะ มันไม่ได้ใช้สุ่มสี่สุ่มห้าอะไรสักหน่อยนะคะ คือตองเองก็เดือดร้อนจริงๆอะค่ะแม่ แล้วแม่เองเนี่ยก็มีพี่ปอนเป็นลูกชายแค่คนเดียวไม่ใช่เหรอคะ ยังไงสุดท้ายแล้วไม่ว่าจะเงินหรืออะไรก็แล้วแต่ของแม่เนี่ย มันก็ต้องเป็นของเราสองคนอยู่แล้วอะเพราะฉะนั้นจะให้เงินวันนี้หรือให้วันไหนมันก็เหมือนกันเลยค่ะแม่ แต่ว่าให้วันนี้มันก็น่าจะดีกว่าหรือเปล่าคะ
ตอง ไหนตองลองบอกแม่มาสิ ตองจะเอาเงินเยอะขนาดนั้นไปใช้อะไร เล่าให้แม่ฟังสิแม่จะได้รู้ว่าเงินน่ะมันถูกใช้ยังไง
ในเมื่อแม่กล้าถามตองก็กล้าบอกค่ะ คืออย่างนี้ค่ะแม่ คือว่าทุกวันนี้พ่อแม่ตองเขาก็แก่มากแล้วนะคะ แล้วตองเองก็เป็นลูกคนเดียวอ่ะ ตองเป็นห่วงเขาอะค่ะ ทุกวันนี้เขาอยู่บ้านนอกอะตองดูแลเขาไม่ทั่วถึงเลยอะตองก็เลยกะว่าตองจะซื้อบ้านในเมือง แล้วก็พาเขาเข้ามาอยู่ในเมืองอะค่ะแม่ ตองเองจะได้ดูแลเขาได้ทั่วถึงด้วย แม่คะ ตองว่าแม่ก็น่าจะเข้าใจตองนะคะ ที่ผ่านมาเราสองคนก็อยู่ด้วยกันมาตั้งนานแล้วนะคะแม่ แล้วตองเองก็ไม่เคยทำตัวไม่ดีหรือว่าทำอะไรให้แม่ไม่สบายใจเลยอะ ตองว่าแม่ก็น่าจะรู้จักนิสัยตองดีนะคะ
ตอง ตองจะดูแลพ่อแม่ตัวเอง แม่ไม่ว่าอะไรหรอกนะมันก็เป็นเรื่องสมควรอยู่แล้วแต่พ่อแม่ของตองอ่ะก็เป็นแค่ญาติกับแม่เฉยๆแล้วทำไมแม่ต้องมีหน้าที่เอาเงินไปซื้อบ้านให้พ่อแม่ตองด้วยล่ะ
แม่พูดแบบนี้ได้ยังไงอะคะ ยังไงเราก็เป็นครอบครัวเดียวกันนะคะ แล้วครอบครัวเดียวกันน่ะทำไมต้องมาพูดแบ่งแยกแบบนี้ด้วยอะ เอาจริงๆแล้วเนี่ยทุกอย่างก็เพราะพี่ปอนนั่นแหละค่ะที่ปอนหาเงินไม่ได้ ถ้าเกิดพี่ปอนมีเงินน่ะตองก็ไม่จำเป็นต้องมาขอเงินแม่แบบนี้หรอกนะคะ แม่ สุดท้ายแล้วเนี่ยเงินของแม่มันก็ต้องเป็นของพี่ปอนกับตองอยู่แล้วอะเพราะฉะนั้นตองว่าแม่เอามาให้ตองเลยมันน่าจะดีกว่านะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยก็เท่ากับว่าเราสองคนก็จะได้มีบุญคุณต่อกันเผื่อในอนาคตแม่แก่ตัวลงแม่อาจจะต้องให้ตองดูแลก็ได้นะคะ
ตองก็พูดน่าฟังดีนะแต่แม่จะเอาเงินของพ่อปอนที่แลกมาด้วยชีวิตจะไปเพื่อซื้อบุญคุณจากตองทำไมล่ะ แม่จะบอกอะไรให้นะถ้าตองมีปัญญาซื้อบ้านซื้อรถให้พ่อแม่ตัวเองมันก็เป็นเรื่องที่ดีแม่เห็นด้วยนะแต่ตองจะเอาเงินค่าชดเชยของพ่อปอนไปซื้อบ้านซื้อรถให้พ่อตอง ตองแกเลิกคิดเรื่องนี้ซะเถอะ
ที่ทำไมแม่ดื้อแบบนี้คะที่ตองพูดดีๆกับแม่มาตั้งนานแล้วแต่แม่ก็ไม่ฟังเลยอะแม่อยากจะให้พี่ปอนที่เขาเป็นคนกลางต้องมานั่งลำบากใจด้วยเหรอคะ
กลับมาแล้วครับแม่
อ้าวปอนกลับมาได้จังหวะเลยลูก แม่มีเรื่องจะถามปอนหน่อย
แม่มีเรื่องอะไรพูดมาได้เลยครับ
ปอนรู้เรื่องนี้ไหมลูกที่ตองอ่ะจะเอาเงินค่าชดเชยของพ่อแกไปซื้อบ้านให้พ่อแม่ของเมียแกแกรู้เรื่องนี้ไหม
อ๋อ เรื่องนี้นี่เอง ผมเนี่ยคุยกับตองเอาไว้แล้วนะครับ ผมเนี่ยจะพาพ่อแม่ตองเขามาอยู่ด้วย เพราะว่าพ่อแม่ตองเนี่ยเขามีลูกแค่คนเดียวก็คือตองครับ ผมเนี่ยจะดูแลท่านมันก็เป็นเรื่องปกตินี่ครับ
เป็นลูกดูแลพ่อแม่มันก็ใช่แต่ลูกคิดดูดีๆนะลูกจะเอาเงินของพ่อปอนไปซื้อรถซื้อบ้านให้พ่อแม่เมียมันสมควรแล้วเหรอลูก
แล้วทำไมจะไม่เหมาะสมล่ะครับแม่ ยังไงเนี่ยเราก็เป็นครอบครัวเดียวกัน และผมเนี่ยก็เป็นลูกชายของแม่คนเดียว แม่จะให้เงินเร็วหรือว่าให้เงินช้าเนี่ย ยังไงแม่ก็ต้องให้ผมไม่ใช่เหรอครับ
ปอนแม่ก็พูดกับตองเหมือนกัน การที่ซื้อบ้านซื้อรถให้พ่อแม่เมียแม่ไม่เคยว่าแกเลย แต่แกก็ต้องหาด้วยน้ำพักน้ำแรงของแกเอง ไม่ใช่จะมาเอาเงินของพ่อแกฉันไม่ให้แกเด็ดขาด
แม่ครับ แม่พูดแบบนี้ผมลำบากใจนะครับ แม่ก็รู้นี่ว่าเงินเดือนผมน้อย แค่จะใช้ชีวิตเนี่ยยังลำบากเลย อย่าพูดถึงเรื่องซื้อบ้านเลยครับ งั้นเอาอย่างนี้แล้วกันนะครับแม่ ถ้าแม่ไม่อยากเอาเงินออกมาซื้อบ้านเนี่ย ผมมีอีกหนึ่งทางเลือก แม่ลองพิจารณาดูไหมครับ
ทางเลือกอะไรแกลองพูดให้แม่ฟังสิ
ในเมื่อแม่ไม่อยากใช้เงินชดเชยเนี่ย แล้วบ้านเราก็แคบมาก แล้วแม่เนี่ยก็อยู่กับเรามา10 กว่าปีแล้ว ผมว่าแม่เนี่ยไปอยู่บ้านพักคนชราดีกว่าไหมครับ แล้วผมเนี่ยก็จะรับพ่อแม่ตองมาอยู่ด้วย แม่ว่ามันแฟร์ดีไหมครับ
อะไรนะปอน แกจะให้แม่ของตัวแกเองไปอยู่บ้านพักคนชราและแกก็ให้พ่อแม่ของตองมาอยู่บ้านแม่เนี่ยนะ
ก็ในเมื่อแม่ไม่อยากซื้อบ้านใหม่ แล้วบ้านของเราเนี่ยมันก็แคบมาก มีห้องอยู่แค่3ห้อง ผมกับตองเนี่ยก็อยู่กันแล้ว1ห้อง ส่วนลูกของผมก็อยู่อีก1ห้อง แล้วมันเหลืออีก1ห้องเนี่ยจะให้พ่อแม่ของเขาเนี่ยนอนกัน3คนหรือไงครับ
ปอน แม่ขอถามแกจริงๆเถอะ แกเป็นลูกของแม่จริงๆเหรอถ้าแกคิดจะซื้อบ้านให้พ่อแม่ของเมียแกแม่ไม่เคยว่าอะไรแกเลยแต่แกไม่ได้เงินของพ่อแกแล้ว แกคิดจะเอาบ้านแม่เนี่ยนะ
แม่ครับก็ผมไม่มีทางเลือกจริงๆแม่ก็รู้นี่ว่าผมหาเงินไม่ได้เลยจะซื้อบ้านเองเนี่ยก็ยังทำไม่ได้เลยถ้าแม่ไม่อยากใช้เงินชดเชยเนี่ยแม่ก็ต้องออกไปจากที่นี่ครับ จะให้พ่อแม่ของตองเนี่ยเขามาอยู่กับพวกเราแทนเพราะว่าเขาเนี่ยมีลูกคนเดียวก็คือตองนะครับตอนนี้พ่อแม่ของตองก็แก่แล้วถึงเวลาแล้วที่ผมเนี่ยต้องตอบแทนพ่อแม่ของเขาบ้าง
แล้วแม่ล่ะแกไม่คิดบ้างเลยเหรอว่าแม่จะแก่บ้าง แม่ไม่คิดเลยว่าลูกที่แม่อุ้มท้องมา9 เดือนจะเป็นแบบนี้ ลูกเคยรู้บ้างไหมว่าพ่อกับแม่ส่งแกเรียนกว่าจะหาเงินได้มันลำบากขนาดไหนและบ้านหลังเนี้ยที่แม่ได้มา ก็เพื่อนแม่ญาติแม่ช่วยกันซื้อกันทั้งนั้น พอชีวิตจะดีขึ้นหน่อย พ่อของแกก็ดันมาเกิดอุบัติเหตุ ตอนนี้ชีวิตแม่ก็เหลือแค่คนเดียว แม่ไม่ได้ขออะไรจากลูกเลยแม่แค่ขอให้แม่ใช้ชีวิตบั้นปลายยังมีความสงบก็พอแล้วส่วนเงินชดเชยแม่ก็คิดไว้อยู่แล้วว่าจะเก็บเงินเนี่ยไว้ซื้อบ้านให้หลาน ซื้อบ้านภายในอีก2 ปีแต่พวกแกมันก็รีบร้อนกันเหลือเกิน
แม่พูดแบบนี้ไม่ได้นะครับแม่ต้องคิดถึงลูกชายของแม่ด้วยสิ
นั่นพวกแกก็รีบไสหัวออกไปกันให้ไกลหูไกลตาฉันเดี๋ยวนี้ฉันไม่มีลูกชายแบบแก แกรู้ไหมว่าบ้านหลังเนี้ยฉันกับพ่อแกซื้อไว้มันไม่เกี่ยวอะไรกับพวกแกเลยแล้วเงินของพ่อแก แกห้ามแม้แต่จะคิดฉันจะเอาไปบริจาคให้หมดเลยฉันจะไม่ให้พวกแก
อะไรกันคะแบบนี้ไม่ได้สิคะนี่พวกเราอุตส่าห์มาคุยกับแม่ดีๆนะคะ
ทำไม พวกแกจะทำอะไรฉัน ถ้าพวกแกทำอะไรฉัน ฉันจะแจ้งความจับพวกแกข้อหาบุกรุกและมาทำร้ายร่างกายฉัน
นี่แม่ขู่ผมเหรอครับ
จริงๆแล้วฉันส่งข้อความให้กับยามในหมู่บ้านไปแล้ว ฉันอยู่บ้านคนเดียวฉันก็ต้องมีเบอร์รปภ.ไว้ติดต่ออยู่แล้ว
คุณนิดครับ
คุณคะ พวกเขาเป็นบุคคลอันตรายพยายามทำร้ายร่างกายฉันคุณช่วยพาพวกเขาออกไปทีค่ะ
แม่ผมเป็นลูกของแม่นะครับทำไมแม่ทำกับผมแบบนี้อ่ะ
แกมันไม่ใช่ลูกชายของฉันแกออกไปจากบ้านฉันเดี๋ยวนี้ไป
เชิญออกไปดีๆด้วยครับไม่อย่างนั้นผมจะไม่เกรงใจแล้วนะครับ
เออฉันออกไปเองได้ไม่ต้องมาไล่หรอกแม่ทำแบบนี้ยังมาเสียใจทีหลังแล้วกันนะครับ
อย่าเลี้ยงลูกให้ใกล้ไปหรือไกลไป เพราะคนที่เสียใจ จะเป็นเรา